안녕하세요 SM นะฮะเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมที่มีชื่อเสียงระดับโลกจากความเชื่อโดยเฉพาะใน 3 สาขาหลักที่รับความนิยมสูงสุด ได้แก่การตัดหนังหน้าท้อง การดูดไขมัน และการศัลยกรรมหน้าอก โรงพยาบาลแห่งนี้มีทีมแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญสูง และใช้เทคนิคที่ทันสมัย การตัดหนังหน้าท้องเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการศัลยกรรมที่ช่วยปรับรูปร่างให้กระชับและฟื้นฟูหน้าท้องให้เรียบและตึง โดยเฉพาะผู้ที่มีผิวหนังหย่อนคล้อยหรือมีไขมันสะสม หลังการตั้งครรภ์หรือการลดน้ำหนักที่ SM ใช้เทคนิคการตัดหนังหน้าท้องที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล เช่น การผ่าตัดเพื่อกำจัดผิวหนังส่วนเกินและกระชับกล้ามเนื้อหน้าท้อง การตัดหนังหน้าท้องเพียงส่วนล่างทำให้ไขมันส่วนเกินบริเวณด้านล่าง ในการดูดไขมันร่วมกับการตัดหนังหน้าท้องเพื่อให้ได้ผลลัพธ์สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น การดูดไขมันที่ SM ใช้เทคนิคที่ล้ำสมัยเพื่อกำจัดไขมันส่วนเกินในบริเวณต่างๆ ของร่างกาย เช่น หน้าท้อง ต้นแขน ต้นขา หรือสะโพก การใช้เทคนิคที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูง เช่นการใช้คลื่นเสียงสลายไขมันทำให้การดูดไขมันได้ง่ายขึ้นและบาดเจ็บน้อยลง
ปรึกษาความงามที่คุณต้องการ รวมทั้งคุณจะได้รับโปรโมชั่นและส่วนลดอีกมากมาย พวกเราจะคอยดูแลคุณทุกๆ ขั้นตอน หมดห่วงเรื่องการผ่าตัดและพักฟื้น คอยดูแลคุณทั้งในโรงพยาบาลและนอกโรงพยาบาล ทั้งไทยและเกาหลี ติดต่อเรา ANNYEONGAGENCY ให้มืออาชีพดูแลคุณ